มื้อเย็นวันนี้มากินเส้นเล็กแห้งด้วยกันไหมคะ มื้อเย็นวันนี้คุณแม่ของน้ำฝนก็ได้เตรียมทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งนะทุกคนดูสิ เครื่องเต็มไปหมดเลย ตอนนี้น้ำฝนก็ลวกเส้นไปสักพักนึงแล้ว แล้วก็ใส่ผักไปเลย และนี่ก็คือขั้นตอนที่น้ำฝนฝึกทำฝึกเล่นมาตั้งแต่เด็ก เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่หม้อ แล้วเราก็ใส่กากหมูเจียวแบบนี้เลย คุณแม่เจียวเองด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปรุงสูตรเด็ดของคุณแม่เอง อันนี้ก็เป็นไก่ฉีกที่คุณแม่เตรียมเอาไว้ และอันนี้ก็คือคุณแม่คนคนคน แต่ว่า <laughs> พอชั่นมันอาจจะน้อยไปนิดนึงเนาะ แม่ค้ามือใหม่นะคะ และนี่ก็มีกุ้งแห้งโรยด้วย เพิ่มเติมก็เป็นน้ำ อันนี้เรียกว่าอะไรอะทุกคน น้ำพริก น้ำพริกที่มันกรอบๆอะเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นพริกไทย แล้วก็พริกป่นหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปที่คุณแม่ทำเองด้วยเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เส้นเล็กแห้ง สูตรคุณแม่ที่น้ำฝนแอบมาเล่น